สวัสดีครับพบกับผมบอยฟอร์ดลพบุรีเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมอยู่กับเจ้า Ford Everest นะครับ Bi Turbo ขับเคลื่อน 2 ล้อนะครับ วันนี้เราจะมาทดสอบระบบเตือนกันชนด้านหน้ากันดูนะครับว่าทำงานได้จริงหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเรามาลองดูนะครับผมขอย้ำก่อนนะครับว่าคลิปนี้ก็คืออยู่ในผู้เชี่ยวชาญนะครับ ไม่แนะนำให้ไปทดลองด้วยตัวเองนะครับผม แต่ผมต้องการแค่รู้ว่ามันทำงานไหมนะครับ มาลองดูกันนะครับผมแสดงว่าระบบเตือนกันชนด้านหน้าทำงานได้จริงนะครับ แล้วเราก็แนะนำนะครับ <laughs> อย่าทดลองตัวเองนะครับผมว่าอันนี้คือระบบช่วยการขับขี่นะครับผม ระบบนี้เปิดยังไงนะครับเดี๋ยวเรามาดูนะครับ เปิดแบบนี้นะครับง่ายมากนะครับ เข้าไปที่หน้าจอ Sync 4 4A นะครับ กดตรงนี้นะครับรูปรถนะครับ แล้วมันก็จะเด้งขึ้นมาที่ช่วยคนขับนะครับผมแล้วก็กดที่การตั้งค่าครับแบบนี้นะครับ แล้วเราก็ช่วยขับเห็นไหมครับ ว่าระบบการชนด้านหน้าแบบนี้นะครับ นี่เปิดหมดแล้วนะครับ แบบนี้นะครับผมโอเคนะครับขับขี่รถอย่างปลอดภัยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจฟอร์ดลพบุรีทุกช่องทางด้วยนะครับผมวันนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับ วันนี้สวัสดีครับ